แล้วเพศล่ะคะ
ค่ะ
เพศเนี่ยเท่า เท่าที่สังเกตดูเราจะเห็นได้ว่าเพศหญิงเพศชายเนี่ยเบี้ยชีวิตกับเบี้ยสุขภาพแตกต่างกันคือมัน่ไม่ได้แปลว่าสมมติว่าเพศหญิงเนี่ยเบี้ยชีวิตถูกแล้วเบี้ยสุขภาพก็จะถูกแต่มันสลับกันใช่ไหมคะ
ไม่เท่า ใช ค่ะ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ด้วย Trend นะคะ คืออันเนี้ยเป็นสถิติเชิงประจักษ์ เราพิสูจน์ได้เลยว่า ผู้หญิงจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าผู้ชาย
เบี้ยเลยถูก
เพราะฉะนั้นอัตราการคิดเบี้ยจึงมีความแตกต่างกันเนาะ คนที่อายุ อ่า มีอัตราการ เอ่อ อายุยืนมากกว่า ก็อาจจะมีอัตราเบี้ยที่แตกต่างจากอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อแต่เพศชายจะเบี้ยแพง
ค่ะ อ่า เพศชายใช่
ถ้าเบี้ยชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อ ตัวแทนก็จะถามกันมา เราก็มองพูดง่ายๆ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะบอกว่าแก่ง่ายตายยาก
ใช่เลยค่ะ
เบี้ย เบี้ยเราเลยถูก
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มันเบี้ยสุขภาพ
ค่ะ
กลายเป็นว่าผู้หญิงกลับแพงกว่าผู้ชาย
ค่ะ ก็เป็นหลักการเช่นเดียวกันในทางคณิตศาสตร์ประกันภัยค่ะ อันนี้อ้นอาจจะ เอ่อ ไม่ขอลงลึกเนาะ เพราะว่ามันเป็น detail แต่ก็คือจะเป็นการประมวลเนี่ยแหละค่ะจากสถิติในอายุของแต่ละช่วง ซึ่งอายุแต่ละช่วงเนี่ยก็ ก็มีเบี้ยที่ไม่เท่ากันด้วย อันเนี้ยจะเป็นเบี้ยที่ซอยย่อยเป็นอายุแต่ละช่วงเลย อันนั้นคือความเสี่ยงภัยของเขาในแต่ละช่วงอายุค่ะ
อย่างนั้นถ้าท่านพูดง่ายๆอย่างว่าเบี้ยสุขภาพผู้หญิงที่แพงกว่าผู้ชายเพราะว่าอวัยวะภายในของเราของผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายอย่างนั้นไหมคะเช่นผู้ชายไม่มีมดลูกรังไข่อะไรพวกนี้
เอ่อ ไม่เชิงค่ะ แต่เพราะว่าผู้ชายก็มีบางอย่างที่เราไม่มีเหมือนกันค่ะแต่มันเป็นความ
ไม่ขนาดนั้น อ๋อ
เอ่อ เชิงลึกในเชิงทางการแพทย์ที่เป็นภาพรวมค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
สงสัยอีกคำคืองานอดิเรก
ค่ะ
งานอดิเรกนี่มันมีผลกับการพิจารณายังไงล่ะคะยกตัวอย่างเช่นมันมันต้องเป็นงานอดิเรกประเภทไหนคะวาดรูป
โอเค อา โอเค ได้ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะ ยกตัวอย่างถ้าอย่างพี่อนงนุชบอกว่าวาดรูป ก็จะเป็นงานอดิเรกที่ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงอะไร เราอาจจะนั่งวาดรูปอยู่เฉยๆที่บ้านตามอัธยาศัย แต่ถ้าบางคนที่รักความเร็ว อ่า งานอดิเรกของเขา อ่า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ไปแล้ว ไปสนามแข่งรถ อย่างเงี้ยน่ะค่ะ ถ้าเกิดว่ารักความเร็วแล้วมีการแข่งรถ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีการเจ็บป่วยใน ในระหว่างการทำงานอดิเรกได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ขับรถเร็ว อย่างงี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อ อย่างงั้นไอ้ที่ เอ๊ะ มันยังมีคำถามเรื่อง คำ เอ่อ กีฬาเสี่ยงภัยนั้นถ้าเกิดมีงานอดิเรกในเรื่องเกี่ยวกับพวกบันจี้จัมป์ดำน้ำโดยใช้ถังออกซิเจน
ค่ะ ใช่ เช่นเดียวกันใช่ค่ะ
อันนี้คือแปลว่าคือเขาจะโดนเพิ่มเบี้ยหรือว่าไงคะ
อ่า ขึ้นอยู่กับระดับของความเสี่ยงของเขาด้วย เพราะว่าอย่างดำน้ำ อย่างเงี้ย อย่างที่เราทราบกันว่าระดับการดำน้ำ โปร อ่า โพรเฟสชันนัล อะค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนดำน้ำใน ในแค่แบบ Scuba ธรรมดา อันเนี้ยก็อาจจะความเสี่ยงภัยไม่ได้เพิ่ม แต่ถ้าเป็นความ เอ่อ การดำน้ำที่ลึกมากๆ อย่างเงี้ยค่ะพี่อนงนุช ก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงที่ เอ่อ ออกซิเจนอาจจะไปเลี้ยงสมองไม่พอในระยะยาว หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาดำลึกจนเกินไป แล้วก็อาจจะเกิดน็อกในระหว่างทางได้ อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยของงานอดิเรกที่อาจจะส่งผลในการเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ๋อเอ๊ะ
ค่ะ
แต่ข้อนี้ในแง่ของการที่เป็นข้อยกเว้นทั่วไป
ค่ะ
ในค่ารักษาพยาบาล ข้อนี้เราไม่
ค่ะ
เราไม่มีข้อยกเว้นใน Health Happy
อ่า
ถูก ใช่ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าแต่ในบริษัทอื่นเนี่ยเขามีข้อยกเว้นในข้อนี้ อันนี้แจ้งไว้เพื่อทั้งตัวแทนแล้วก็ทั้งฝั่งของคนที่จะซื้อประกันว่าถ้าเป็นของ เอ เอ ในตัวหมวดค่ารักษาพยาบาลเนี่ยการเล่นกีฬาเสี่ยงภัยถึงแม้ในแง่ของการพิจารณาคือเรามองว่ามันมีความเสี่ยงภัยอาจจะมีการโดนเพิ่มเบี้ยหรืออะไรพวกนั้นแต่ถ้าเกิดไปเล่นกีฬาพวกนั้นจริงๆเนี่ยแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรายังคุ้มครองนะคะงั้นใครที่จะซื้อประกันสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องดูประเด็นตรงนี้ให้ให้ละเอียดเวลาจะซื้อในส่วนของประกันสุขภาพอันนี้เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ